ทำความเคารพ เสนาธิการกองพลทหารราบที่3ประธานตรวจสภาพความพร้อมรบ เอา ตรงหน้าระวัง วันทยาพุทธ กระผมร้อยเอกวิทยาอินนาคุณผู้บังคับกองร้อยเบาที่2กองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่3ได้นำกำลังพลมารอรับการตรวจสภาพความพร้อมรบจำนวนยอด207นายครับ เรียบเอา ระเบียบปัก ขออนุญาตตรวจสภาพความพร้อมรบเป็นส่วนรวมอัพ ตรวจ เอา เรียบ เอา เตรียมตรวจแผนการบรรทุกเป็นบุคคล ก่อนการนำหน่วยและตรวจยานพาหนะไปด้วย ตรวจยานพาหนะครับ ตรวจแผนการบรรทุกเป็นบุคคลไปด้วย ตรวจอุปกรณ์การนำหน่วยปฏิบัติ ตรวจความรู้ตามตำแหน่งหน้าที่ปฏิบัติ ตรวจการติดต่อสื่อสารปฏิบัติ
การติดต่อสาร 4เปลี่ยน มงคล 41เปลี่ยน มงคล 42เปลี่ยน
มงกุฎ32เปลี่ยน
43
มงกุฎ33เปลี่ยน
จากมงคล 34เปลี่ยน มงคล22เปลี่ยน จากมงคล23เปลี่ยน จากมงคล14จากมงคล24เปลี่ยน
การติดต่อสื่อสารเรียบร้อยเปลี่ยน มงกุฎ2การติดต่อสื่อสารเรียบร้อยเปลี่ยน มงกุฎ3การติดต่อสื่อสารเรียบร้อยเปลี่ยน มงกุฎ4การติดต่อสื่อสารเรียบร้อยเปลี่ยน
ตรวจการติดต่อสื่อสารเลย ต่อไป แรงการปฏิบัติทางยุทธวิธี ทักษะการปฏิบัติเป็นบุคคล และตรวจแผนการบรรทุกยานพาหนะปฏิบัติ ต้น
ใช่
ตรวจการรัดตึงปฏิบัติ ขึ้นรถ
เร็วสุดมาแล้ว
ข้อที่หนึ่งห้อง
ตรงนี้ตั้งยิง หนึ่ง
สองสองหก
ตั้งยิง
ขึ้นรถ
หนึ่งเอาเลย อันตัว ที่ต่อเนื่อง เตะ เตะสูง ปัดตรง มุมจบ ตักยก
ผู้แถวหน้ากระดานปฏิบัติ ที่ข้างหน้าไปเลย
สีกองเจ้า
ขอไปเลย
ปืนกลมือหนึ่ง ปืนกลมือหนึ่ง ทำปืนกลข้าศึกปีกซ้าย600สนับสนุนด้วยเปลี่ยน
ระยะ600 5ชุดยิง ยิง เร็วยิงรีบแก้ไขเร็ว หมู่หนึ่งก็เปลี่ยน ของลายเปลี่ยน อยากเป็นไหม เก็บมือใช้ ไกลเลยเปิดประตูออกเลย
สวัสดี นายทหาร กองพลราบ ที่2กองพลที่3ของร้อยสาธิต ของ <coughs> กองพลราบที่2สิ่งที่ท่านแสดงไป2 ครั้ง ก็เป็นตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการกองพลราบที่3ที่ต้องการ ดูการตรวจสภาพความพร้อมรบที่ท่านไปเห็นมาจากกองพลราบที่2ที่ปราจีนมาว่า ใช้เวลาน้อย มีความ เข้มแข็ง สามารถจะ ใช้สาธิตและโชว์ให้กับ ผู้อื่นดูได้และท่านได้นำ แนวทางดังกล่าวมาปรับใช้กับกองพลราบที่3ซึ่งพวกเราก็คงจะ รับทราบกันแล้วว่าการตรวจสภาพความพร้อมรบของเราตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา เราก็จะตรวจกัน ลักษณะแบบนี้แต่จะไม่รวบรัดหรือทำพร้อมๆกัน เพื่อ ใช้เวลาปกติที่เราจะตรวจกันประมาณ 40 นาทีสมัยที่เสเป็นผู้บังคับกองพันจาก 40 ลดลงเหลือ 30 สุดท้ายก็ลดลงเหลือลงมาประมาณ 20-25 นาที ก็เริ่มตั้งแต่การตรวจสอบยอดกำลังพลลงไป จนถึงการแสดงหมู่ทางยุทธวิธี ก็ขอฝากให้พวกเรา มีเวลาที่เหลืออยู่ฝึกซ้อม กันให้มีความคล่อง ให้มากขึ้นกว่านี้ ให้มากขึ้นกว่านี้ เพราะเดี๋ยวประมาณ ไม่เกินวันที่ 10 สิงหาท่านผู้บัญชาการกองพลก็จะให้ผู้บังคับหน่วย จากหน่วยต่างๆ จากกรมต่างๆให้มาดู ให้เราเป็นแบบอย่างในการจะแสดงให้เห็นให้เขาเห็นนะเพื่อให้กรมนำไปปรับ ใช้ สิ่งที่จะเพิ่มเติมที่เห็นเล็กๆน้อยๆก็ได้คุยกับผู้พันไปแล้วอีกอย่างนึงคือเสียงความเข้มแข็งของเราอยู่ในเกณฑ์ที่ ใช้ได้แล้วเพราะว่าอากาศก็ไม่ร้อนมากพอดีอากาศเป็นใจถ้าอากาศแดดร้อนๆเปรี้ยงๆเราคงจะเหนื่อยนี่อากาศไม่ร้อนมากแต่เสียงขอให้เสียงเรา รับคำสั่งหรือตะโกนหรือการปฏิบัติอะไรให้เสียงให้ดังมากกว่านี้ การปฏิบัติทางยุทธวิธี การปฏิบัติทางยุทธวิธีก็ถืออยู่ใน เกณฑ์ที่ใช้ได้ แต่ใช้เสียงใช้การปฏิบัติที่เข้มแข็ง เตี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้มันมีความเข้มแข็งให้มากที่สุดถึงแม้ว่าพื้นที่จะไม่ค่อย เอื้ออำนวยสนามมันแคบไปหน่อยการแสดงหมู่ทางยุทธวิธีอาจจะไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงก็ตามแต่เราก็พยายามทำให้เข้มแข็งเข้าไว้ ทำให้เข้มแข็งเข้าไว้จะได้เป็นตัวอย่าง คอเวลาไปตั้งยิงต้องตั้งให้แสดงให้สมบทบาทตั้งแต่การตั้ง การหมุนขายางการปรับระดับ บ่อลูกน้ำให้ตรงมองให้เขาเห็นคนที่เขาเรียนคอมาเขาจะรู้ว่าเรามั่วไม่มั่ว อย่างเสจบคอหนักมาแล้วจะมองรู้ แต่เราทำท่ามองวอระดับหมุนเขาก็จะรู้ว่าเรามีความรู้ไม่ใช่ตั้งชั่วยิงได้เลยต้องยิงให้ได้ภายใน ไม่เกิน30วินาทีเท่าที่เคยทำตั้งชุบหมุนชับ ตั้งได้ทุกอย่างเราต้องอาศัยการฝึกฝนและประสบการณ์เท่านั้นที่เราสามารถที่จะ ทำงานได้ไม่ว่าจะตั้งแต่การฝึกการยิงปืนกล ต่อสู้อากาศยานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เห็นเป็นภาพใหม่ๆที่สมัยก่อนยังไม่มีเดี๋ยวนี้มีเพิ่มมา ก็ รู้สึกว่าดีขึ้น ก็ขอให้ผู้บังคับกองพัน ให้ผู้บังคับกองร้อยได้มีการฝึกฝนทบทวนให้มีความคล่องตัวให้มากขึ้นกว่านี้ให้มากขึ้นกว่านี้อีก ให้เขาเห็นแล้วเกิดความประทับใจ การแต่งเนื้อแต่งตัวในวันที่สาธิตแสดงใส่เสื้อผ้าที่มันกระชับ เครื่องสนามกระชับ ทุกอย่าง พร้อมทุกอย่าง ในวันนี้คงไม่มีการตรวจสอบการ รัดตึงหรือการวิ่งอะไรถือว่าเราทดสอบเราแสดงมา2 ครั้งก็ ถือว่าดีแล้วให้เราไป ทบทวนตำแหน่งหน้าที่ของตัวเอง ทุกอย่างผู้บังคับหมู่ ควบคุมลูกน้องตัวเองในการปฏิบัติ ผู้บังคับหมวด ตามลำดับชั้นดูแลให้ ดีที่สุด เพราะถือเราจงภูมิใจว่าเราเป็นตัวแทนของกองพล ที่จะสาธิตให้กับหน่วยต่างๆดูนำไปปฏิบัตินั้นเราเป็นต้นแบบเป็นแม่แบบแล้ว ทำให้ดีที่สุด ทางผู้บังคับบัญชาในกองพลเองก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา ถ้าเราทำดีแสดงดีเป็นที่ประทับใจของผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ผู้บัญชาการกองพลลงไปทางตั้งแต่รองจากเสลงไปคงจะดีใจด้วย ก็ดีใจด้วยแต่ถ้าเกิดการแสดงแล้วไม่เป็นที่พอใจของผู้บังคับบัญชา เสรองและระดับผู้บัญชาลงไปก็ต้องแก้ ไม่ให้แก้ตัวก็ต้องหาทางแก้ปัญหาให้อีก ก็ขอขอบใจพวกเราทุกคนที่มีความตั้งใจในการปฏิบัติ อย่างจริงจังในวันนี้ หวังว่า เราคงจะมีการฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่องจนกว่าท่านผู้บัญชาการกองพล จะมาขอดูพร้อมกับพาหน่วยต่างๆมาดูเป็นตัวอย่าง ก็ขอขอบคุณ อีกครั้งหนึ่ง เชิญ
เอา ลง เอาหน้าระวังปัญญาพุทธ